สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ครับทุกสายตาครับจับจ้องไปที่ตำนานผู้มีนามว่าแสนชัยครับยอดมวยไทยที่มีศิลปะทุกอาวุธครับเปรียบเสมือนบทกลอนครับบนผืนแห่งผ้าใบครับ แต่เมื่อออกอาวุธครับกลับกลายเป็นเสียงดังเสียงฟ้าผ่าท่านผู้ชมโอ้โหว่ากันแบบนั้นนะท่านผู้ชมมาฝั่งตรงข้ามครับนักสู้จากกัมพูชาครับอลิสครับผู้แบกศักดิ์ศรีชาติไว้ไว้บนบ่าครับเขามาพร้อมกับความแข็งแกร่งและใจนักรบที่ไม่เคยถอยฮะแต่ทว่าครับเมื่อเผชิญหน้ากับแข้งของแสนชัยแล้วครับเสียงเชียร์ จะเป็นยังไงครับมา คู่นี้ชกกันสามยกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนี่ครับอลิสถีบขวาออกมาครับนี่นักมวยจากกัมพูชานะฮะเจอแสนชัยยอดมวยไทยของเราครับนี่ฮะโอ้โหอายุนี่ห่างกันเยอะครับไม่ต้องถามถึงครับเรื่องอายุฮะแต่จังหวะฝีมือนี่พอวัดกันได้ครับว่ากันแบบนั้นฮะดูฮะท่านผู้ชมเตะโอ้โหเตะซ้ายครับนี่ครับซ้ายทั้งแถบของแสนชัยไอริสคืนได้แข้งขวาของเขาครับนี่ฮะคืนได้ทันควันครับไม่สนครับคุณมาผมก็คืนไปครับว่ากันแบบนั้นไทยกับกัมพูชาโอ้ยเตะ เตะตะวะกันขอซ้ายอุ้ยตามด้วยหมัดซ้ายไปหนึ่งทีท่านผู้ชมโอ้โหดูจังหวะภาพช้าโอ้โหซัดเข้าร่องคอของเอลิสนะฮะโอ้โหแสนชัยฮะโอ้โหโหดจริงๆฮะท่านผู้ชมโอ้ยลงไปหนึ่งนับครับโอ้จังหวะนี้ฮะโอ้โห จังหวะฟาดเลยแข้งซ้ายของแสนชัยนะเข้าก้านคอของเอลิสฮะโอ้ยโอ้เจ้าพระคุณมาครับแสนชัยนี่ครับโอ้ถีบหน้าหนึ่งทีโอ้ยต่อยซ้ายหนึ่งทีครับเตะซ้ายหนึ่งแข้งเอลิสพยายามคืนด้วยหมัดไม่ถึงครับดอกนี้โอ้โหเจ้าพระคุณแสนชัยครับนี่ครับโอ้โห ดูว่าไอริสเดินเข้าหาจะเอาคืนครับจังหวะต่อยไม่ถึงครับโอ้โหมาไปพลาดฮะ เอาคอไปรับแข้งของแข้งของแสนชัยครับไอริสโอ้โหนักมวยจากกัมพูชานะคนนี้ฮะท่านผู้ชม จังหวะวิ่งไปจิ้มขวาลำตัวครับมานี่ฮะโอ้โหอยากจะลองกับรุ่นพี่นะครับนี่เตะขวาหนึ่งทีครับมาเอลิสฮะนี่แสนชัยกระทุ้งเข่าซ้ายออกมาท่านผู้ชมนี่ครับโอ้จังหวะจับมากระทุ้งไหมไม่กระทุ้งเขากอดกันไว้ก่อนครับโอ้โหนี่ฮะสมานฉันท์ครับตอนนี้ครับไทยกับกัมพูชาฮะมาชายแดนยังไม่ยังไม่เริ่มสงบนะฮะดูครับแต่บนเวทีคืนนี้สนั่นแน่นอนครับนี่ฮะต่อยอุ้ยเติมด้วยหมัดซ้ายครับสวยฮะมาแสนชัยยอดอัจฉริยะมวยไทยอยู่แล้วครับนี่ฮะแสนชัยมวยไทยยิมฮะโอ้โห อุ้ยคนนี้ไม่ธรรมดาครับดูครับ การออกอาวุธของเขานะ แสนชัยคนนี้อุ้ยเตะใช่ไหมพยายามจะเตะตะวันการขอคืนครับมานี่ครับถีบออกครับแสนชัยต่อยซ้ายคืนครับโอ้โหมาสิครับเอลิสโอ้โหเจ้าพระคุณไอ้หลานเอ๋ยอยากจะลองของใช่ไหมครับโอ้โหนี่ฮะแสนชัยยิ้มครับชอบใจครับนี่โอ้โหไอ้คุณหลานครับแม่อายุห่างกันเยอะอยู่แล้วครับรุ่นนี้ฮะดูครับการออกอาวุธของแสนชัยฮะจะสอน ยังไงครับนี่ครับอุดมา มองล่างนะครับแต่ว่าทิ่มซ้ายบนครับแสนชัยโอ้โหนี่ฮะใช้สายตาหลอกเอลิสพยายามจะคืนด้วยหมัดครับไม่ถึงครับนี่ฮะโอ้โหดูครับพยายามนะนี่โอ้โหกระทุ้งเข่าซ้ายสวยครับแสนชัยโอ้โหจับคุณเจ๊โอ้โหจิ้มซ้ายลำตัวครับอู้แล้วตามมาทำตัวโอ้โห กระทุ้งเข่าซ้ายมาครับมาเอลิสต้องต้องคืนบ้างนะครับไม่ใช่ขึ้นมารับอย่างเดียวเมื่อบนยกที่หนึ่งครับโอ้โหมาโอ้โห ดูครับลุงกับหลานต่อยครับคู่นี้โอ้โหแสนชัยครับพีเคมวยไทยยิมครับคนนี้ครับโอ้โหเจ้า ตำนานอยู่แล้วครับมาต่อเกมมันยกที่สองต่อครับท่านผู้ชมนี่ครับ เจอกับนักมวยกัมพูชาครับยกแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแสนชัยยังไม่ค่อยพิ้วครับเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับอู้สวยฮะรีเดินเข้าหาครับเดินเข้ามาหาแข้งครับเดินรับแข้งรับหมัดของแสนชัยนะครับนี่อยากได้วิชาต้องหาวิ่งเข้าหาครับโอ้โหจังหวะต่อยครับโอ้โห นี่พยายามก้มไปต่อยของเอลิสก็เตะโอ้โหสวนแข้งซ้ายขึ้นครับสวยครับเตะขวาขึ้นครับเอลิสนี่ครับจังหวะแสนชัยรวบล่างลงไปกองอยู่เวทีครับโอ้โหแม่จังหวะแกพลิกตัวขึ้นมานี่ได้ผิวไหวเหลือเกินครับเอลิสครับโอ้โหนักมวยจากกัมพูชานะท่านผู้ชมมาแสนชัยยังไม่เห็นอะไรเยอะครับนี่ครับจังหวะเตะตะวัดก้านคออีกแล้วโอ้ยวัดไว้สองแข้งนะครับเอลิสเราคุณต้องระวังตัวนะครับแสนชัยเริ่มจะวัดระยะก้านคอคุณสองแข้งแล้วโอ้ยคุณต้องคิดในใจบ้างครับแสนชัยคิดอะไรอยู่ตอนนี้ครับมาต้องมีการบ้านอยู่ในหัวดูครับไม่ใช่เดินเข้ามาหาดุมๆแบบนี้ฮะแสนชัยรอพร้อมรอโตนี่ครับแข้งซ้ายดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้โหฟ้าผ่าอีกแล้วครับอุ้ยบอกแล้วเอลิสไม่ฟังฮะเป็นไงฮะวิ่งเข้าหาอย่างเดียวครับโอ้โห โอ้ยพับผ่าสิครับแบบนี้ครับโอ้โห โอ้ยลวงลงไปกองครับกรรมการนะพระลุกไหวไหมเอลิสโอ้ยไม่ไหวครับโอ้โห แข้งเดียวครับฝากทั้งฝากทั้งฝังครับโอ้โหแข้งซ้ายของแสนชัยฮะโอ้ยนี่ฮะมา จังหวะแกวัดระยะไปหลายหลายยกหลายครั้งนะท่านผู้ชมแหมโทษทีฮะแหมหลายยกหลายครั้งฮะโอ้โหแกพยายามจะวัดระยะอยู่แล้วครับเป็นไงฮะโอ้โหพอได้จังหวะครับแกตวัดทีเดียวครับโอ้เอลิสลงไปล่วงกองอยู่ข้างล่างครับ นักมวยกัมพูชาคนนี้ครับโอ้ย สุดยอดนะ มา โอ้โห จังหวะแบบนี้ครับไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับโอ้ยของ แสนชัยฮะ เด็ดขาดมากครับท่านผู้ชมแข้งซ้ายดอกเดียวครับตวัดทีเดียวครับซ้ายขึ้นล่องคอครับจบแล้วเอลิสคนนี้ฮะทนไม่ไหวฮะนี่ครับ แสนชัยการให้คะแนนครับไม่น่าจะพลาดครับคนนี้ครับมาสุดยอดฮะสนั่นครับโอ้ย เจอกับนักมวยกัมพูชานะครับโอ้โหมาช่วงยามไม่เกิดสงครามนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ เดี๋ยวมาต่อกันอีกคู่ครับ ระหว่างแสนชัยกับอาลีนะครับนี่ครับอาลีทักทายได้แข้งขวาครับแหมทักทายก่อนฮะมีโอกาสแล้วต้องทักทายแสนชัยไว้ก่อนครับนี่ครับโอ้โห แสนชัยเดินวนครับดวนเข้าหาชาลีตบซ้ายไปไม่ถึงครับดอกนี้ถีบออกหนึ่งครั้งครับมานี่ครับโอ้มีสับขาหลอกครับแสนชัยเป็นไงครับมาชาลีไม่ยิ้มด้วยไม่เล่นด้วยเอาจริงครับชาลีโอ้โหมาเป็นไงฮะมาเดินเตะตวัดขวาหนึ่งทีครับมาอาลีเอาสิครับแสนชัยคุณเจอของจริงครับวันนี้ครับมาถีบออกครับแสนชัยโอ้โหจังหวะนี้สวยครับจังหวะแกถีบนี่จุกนะฮะท่านผู้ชมถีบจิกนะโอ้โหจิก จิกปลาย ปลายนิ้วครับท่านผู้ชมโอ้โหจุกจริงๆฮะ ไม่เคยโดนเหมือนกันครับแต่ ดูสีหน้าออกครับท่านผู้ชมคงเจ็บคงจุกนะดูครับดูมาหลายคนนะฮะเอามาจังหวะถีบของแสนชัยครับมาต่อครับท่านผู้ชม ยังไงครับอาลีสูงกว่าเยอะนะครับมา ยังไงครับต้องออกอาวุธมาเตะขวาตรงนี้ไม่ถึงครับแสนชัยทำไงตอบโต้นี่ครับเตะรวบล่างครับวิ่งเข้ามารวบล่างของอาลีไม่ไม่ล้มนะท่านผู้ชมมา โอ้โหเตะขวาสวยครับโอ้โหแม่ขึ้นแข้งขึ้นแข้งขวาของอาลีสวยมากครับท่านผู้ชม มาสูงกว่าเยอะครับโอ้โหดูฮะ อู้ยังแมคโครกับรถตักฮะตอนนี้ฮะท่านผู้ชม มาไม่กลัวครับแสนชัยกลัวที่ไหนครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ยักษ์เจอมาหลายรูปแบบแล้วครับโอ้โหนี่คือจังหวะ ดวลแข้งนะฮะจังหวะแหมจะก้มมาต่อยลำตัวของนี่ครับของอาลีฮะโดนแข้งซ้ายถีบตวัดแหมปลายนาไปหนึ่งทีครับมานี่ครับจิ้มสายลำตัวคืนครับแสนชัยฮะจังหวะต่อยซ้ายคืนเหมือนกันครับแหมแสนชัยไม่กลัวรุ่นน้องนะฮะ ไม่รู้ครับอายุเท่าไหร่ครับแต่คงเป็นน้องแสนชัยอยู่แล้วครับนี่ตีมเข่าขวามาครับมา ดูฮะ อยากได้วิชาต้องหาโอ้โหจังหวะเตะก้านคอของอาลีครับแม่ทำได้สวยงามท่านผู้ชมพยายามจะเตะก้านคอแสนชัยนะฮะโอ้ยแต่คิดการใหญ่ไปหรือเปล่าครับโอ้โหมาตีครับเตะเตะขวาหัวเข่าอีกแล้วครับโอ้โห เช็คช่วงล่างแสนชัยนะฮะแสนชัยคืนไม่ถึงครับดอกนี้ครับท่านผู้ชม มา แสนชัยทำไงฮะนี่ครับจิ้มสายลำตัวครับวิ่งเข้าหานะแสนชัยโอ้วิ่งไปปล่อยหมัดทีเดียวครับหมัดซ้ายฮะกอดกันไว้ก่อนครับมา มาต่อฮะ อาลีสูงกว่าเยอะครับจังหวะต่อยแม่แสนชัยคืนนี้หมัดซ้ายทุงเข่าขวาหนึ่งทีครับอาลีขึ้นขวาหนึ่งทีครับมายังไม่เห็นอะไรเยอะครับยกแรกครับท่านผู้ชมดูครับ อุ้ยจังหวะจับมานี่จังหวะจับแบบนี้ต้องล้มอยู่แล้วครับมายืนขาเดียวนะท่านผู้ชม มาแสนชัยเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับเตะหัวเข่ามั้งครับมาเตะให้ขาดเตะให้ล้าครับนี่อุ้ยอาลีคืนเหมือนกันครับท่านผู้ชมคุณเช็คมาผมก็เช็คกลับครับโอ้โหนี่ฮะมามันได้ใจจริงๆครับอาลีคนนี้ฮะนี่จังหวะพลิกมานี่หอมแก้มหนึ่งทีครับมาแสนชัยโอ้โหเป็นไงฮะสไตล์การชกของแกแบบนี้อยู่แล้วครับแสนชัยคนนี้ฮะมาหมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาต่อเกมมายกที่สองต่อนะฮะมาต่อยกันสามยกเหมือนเคยครับคู่นี้ฮะท่านผู้ชม มาอาลีอู้เตะตวัดการคอแสนชัยอีกแล้วครับอุ้ยเล่นของสูงครับอาลีโอ้โหมา เอาเดี๋ยวได้เป็นเรื่องครับมาเตะซ้ายเลยโอ้ยไม่ถึงครับตอนนี้จังหวะจิ้มไปต่อยเตะขวาตามครับนี่แสนชัยเตะไม่เตะกวาดลานไม่ไม่ล่วงนะจิ้มเข้าขวาสวยครับอาลีมา นี่ครับ โอ้ยแกนี่ครับดักด้วยซ้ายมาหมัดซ้ายของแสนชัยนะท่านผู้ชมเอาละครับ เดินเลยซ้ายฮะท่านผู้ชมทำไงฮะแสนชัยเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับอุ้ยมาจิ้มซ้ายหนึ่งทีครับโอ้โหมาสิครับอาลีเริ่มจะยิ้มด้วยแล้วโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวเตะหลุดครับมาแสนชัยอุ้ยจิ้มเข่าซ้ายตรงนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาหน้าแย่ครับอู้จังหวะภาพช้าครับเต็มพุงนะท่านผู้ชมอือหือจังหวะไม่ได้เกรงหน้าท้องของอาลีนะโอ้โหแกเดินหนีนะครับอุ้ยจุกครับท่านผู้ชม โดนเข่าซ้ายของแสนชัยอ่ะโอ้จุกจริงๆฮะนับได้หนึ่งครับของแสนชัยโอ้โห จังหวะไม่ได้เกรงหน้าท้องของกาลีนะฮะอือหือ จุกจริงๆเอายังไงครับไม่เอาเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยังไงครับอาลีโอ้โหโดนเข่าเดียวครับพอยอมโอ้โหแม่โอ้ยง่ายเหลือเกินครับ โอ้โหแสนชัยเป็นฝ่ายชนะอาลีไปเฉยแล้วท่านผู้ชมโอ้ยจุกน่าจะจุกจริงๆนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับมา โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมนี่นะครับคือความพิเศษของศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานะครับเพียงแค่เข่าเดียวครับก็สามารถปิดบัญชีได้อย่างสิ้นเชิงครับโอ้โหนี่ฮะแม่คมจริงๆครับชัยชนะครั้งนี้ครับ คืออีกหนึ่งตำนานของแสนชัยนะฮะและสิ่งที่เราได้เห็นครับไม่ใช่เพียงแค่เกมการต่อสู้นะท่านผู้ชมแต่มันคือความงดงามครับความยิ่งใหญ่ครับและเสน่ห์ของมวยไทยที่ไม่มีวันตายแบบนี้นะท่านผู้ชมเอาโหนี่ฮะท่านผู้ชม เราขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตามและร่วมเป็นสักขีพยานในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้นะท่านผู้ชมทุกแรงเชียร์ครับทุกกำลังใจของพวกคุณครับคือพลังที่ทำให้เรายังเดินหน้าสร้างเรื่องราวของมวยไทยต่อไปครับถ้าคุณรักถ้าคุณศรัทธาในมวยไทยเหมือนกับเราฮะฝากกดติดตามครับเพื่อร่วมเดินทางไปกับไฟต์ต่อไปของพวกเราฮะเพราะทุกครั้งครับที่เสียงระฆังจะดังขึ้นครับจะมีเรื่องราวใหม่ๆที่รอให้พวกเราก้าวไปด้วยกันครับท่านท่านผู้ชมครับมานี่ฮะแล้วพบกันใหม่ครับบนเส้นทางที่ศิลปะการต่อสู้ที่ยังคงส่งพลังมาถึงหัวใจของพวกเราทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชม